ฉันเออสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
วันนี้พบกับลาวา <laughs>
รายการลาวาชาแนล วันนี้เรามาอยู่กันที่ หาดบางแสนล่างอีกแล้ว
ได้หรือว่าหาดวอนภาติดปากที่เขาเรียกกัน
หาดวอนนภา อ่า
วันนี้เราอุตส่าห์เราหิ้วท้องตั้งแต่
แต่เที่ยง
เที่ยง เพื่อที่เราจะมากินไวไวบางแสน
ไวไวบางแสน
เป็นชื่อร้านไวไวบางแสน
ร้านเขาเปิดตอน
สาม
บ่ายสามโมงครึ่ง
ใช่แล้ว
เราก็หิ้วท้องรอเพื่อจะมา
ใช่
ลองชิมอาหารวันนี้ใช่
เอ่อไวไวธรรมดาแล้วก็เป็นไวไวทะเล
อ่า
อะไรเงี้ยแล้วแต่
เขาบอกว่ามีราคาเดียว
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ไม่มีพิเศษ
ห้าสิบบาทราคาเดียว ไม่มีพิเศษไม่มีอะไรเขามีบางไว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 แห้งทะเลนะคะขวัญใจเด็กมอบูสั่งกันเยอะ
อ่า อ่า อ่า
นะคะ แล้วก็จะมี
มีทั้งแห้งทั้งน้ำ
ทั้งแห้งทั้งน้ำแล้วแต่
เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าเป็นรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ใช่เขาจะอยู่ริมถนนเลยเอ่อจุดของเขาจะอยู่ใกล้โรงแรม The Beach
เดอะบีช แล้วก็ อยู่
The Beach
ใกล้กับบ้านไออุ่นพูลวิลล่า
ใช่ใช่
อ่า แล้วก็อยู่หันหน้ามาเนี่ยติดทะเลเลยเห็นทะเลเลย
ใช่เหมือนที่เราอยู่ตรงนี้แต่ด้านหลังเราเป็นทะเล
อ่า ทะเลสวยงาม
นะคะ
ตอนนี้ฝนตกนิดเล็กน้อย
วันนี้เป็นวันธรรมดา แต่ก็ถือว่าคนเยอะ
มันธรรมดา ก็มีรถจอดเยอะเหมือนกันนะครับ
คนเยอะเหมือนกัน ใช่ ทีแรกนึกว่า
เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันดีกว่านะ
ทีแรกนึกว่าจะไม่ได้กินเพราะว่าฝนตก
อ่า เพราะว่าฝนตก
ฝนตกเยอะมากที่ชลบุรีนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูหน้าตาไวๆ
ไปดูในร้านกัน
ที่ร้านไวๆบางแสนนะคะ ว่าเมนูเขามีอะไรบ้างไป แต่ตอนนี้ฝนลงเม็ด ไม่ลงเม็ดเยอะ
ตรงไหนนั่งข้างในเขามีข้างในไหม มีข้างในด้วย
ไปข้างในก็ได้ เดี๋ยวเกิดตกมาจะได้ไม่ต้องยาก
นั่งข้างในได้ใช่ไหม ได้ โอเค
เมนูที่โต๊ะ
อะไรดี
บอกมีนะ
เมนูนี่ครับมีรสต้มยำกับรสอะไรครับมีอะไรบ้าง
เอา ต้มยำแห้งทุกอย่าง ต้มยำแห้ง
เอาเอาเป็นต้มยำน้ำ
ทีละชามใช่ไหม
ทีละชาม
ต้มยำน้ำ
หิวขนาดไหนก็ทีละชาม
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่ามีอะไรมาแล้
มาแล้วมาแล้ว
ว
ไอ้น้ำ ต้มยำของเต็งแห้ง
แห้ง
น้ำซุปให้ด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับก่อนอื่นถอดหน้ากากก่อนเดี๋ยวลืม <laughs> ถอดหน้ากากก่อนเดี๋ยวลืม
นี่ไม่ถอดหน้ากากนะกลิ่นอะไรมาแล้วรู้ไหม
อืมกิน
กลิ่นหมึกกับกุ้ง
อ่า กินทะเลมาแล้ว
กลิ่นทะเลมาแล้ว เดี๋ยวขอขอหนึ่งลูกฝากเพื่อนๆก่อนเนาะ มันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่วัฒนธรรมของ พวกเราชาวโซเชียล อันนี้เป็น
น้ำนะครับ อันนี้น้ำนะครับ
เป็นต้มยำเหรอ วันนี้เราสั่งต้มยำก่อนใช่ไหม
ต้มยำ ต้มยำ
ใช่ เป็นต้มยำ
ของเต็งสั่งอะไรไปอะธรรมดาหรือว่าต้มยำ
ต้มยำต้มยำ ต้มยำแห้ง
เรามาลองดูกัน นี่ โอ้ อันนี้ก็จะมี
ต้องปรุงไหมอ่ะ ต้องปรุงไหมโอกาสใช่ไหม
ถ้าถ้าเป็นต้มยำไม่น่าจะปรุงนะ อ่ะ ของเต็งลองดูของเต็งสิ
อันนี้เป็นแบบ อันนี้เป็นแบบ เป็นแบบแห้ง ก็จะมีไข่ มีไข่ แล้วก็มี
เนื้อมีอะไรบ้าง
เส้นไวๆ แล้วก็จะมีกุ้ง มีไก่ด้วย
มี
ไก่หรือหมูเนี่ยหมู
ไก่ไก่เขาบอกไก่
ไก่เนาะ แล้วก็เป็นหมึก
หมึกกุ้งไก่
ถ้าเป็นหมึก
หมึกกุ้งไก่ใส่ไข่
หมึกกุ้งไก่ใส่ไข่
อืม
นี่แห้ง แต่ว่าก็ใช้ผักกาดหอม
ผักกาดอ่าผักกาดแก้ว
ใช้ผักกาดหอม อันนี้เป็นผักกาดหอมค่ะไม่ใช่ผักกาดแก้วใช่
ผักกาดหอมเอาละ
นี่ก็จะเป็นแห้ง
โอเค
เรามาดูต้มยำไหม ดูเป็นต้มยำน้ำ
ดูต้มยำดิดูต้มยำ
นะคะก็จะเป็นต้มยำน้ำ
มีไข่นะครับ ไข่ ไข่จะเป็นยางมะตูมเนาะ
อันนี้ต้มยำเหรอ
ไม่ไม่ต้อง ต้มยำ เส้นนะฮะ แล้วก็นี่นี่หมึก
ไหนดู
ตัวใหญ่ๆ
กุ้งอยู่ที่ไหน
อ่ะกุ้ง <laughs> อันนี้หมึก ชิมก่อน
อาชิมก่อนปรุง ปกติตัวเองไม่ชอบ ป้าไม่ชอบกินปรุง
ปกติกินก๋วยเตี๋ยวจะไม่ปรุงอยู่แล้ว
อืม อร่อยไหมต้มยำ
รสชาติโอเคครับ
ไม่ปรุงเหรอ
อ่า ไม่ต้องปรุงได้
โอ้ ถ้าอย่างนั้นแห้งก็คงไม่ต้องปรุง
ก็ถือว่ารสชาติอร่อย
ใช่
สำหรับคนที่อยากปรุงก็ แล้วแต่ความชอบ แต่ปกติแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวจะไม่ปรุง ก็คือถ้ารสชาติดีแล้วก็คือไม่ต้องปรุงเลย
อันนี้กินต้มยำแสดงว่าเดี๋ยวจะกินดั้งเดิมอีกใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวลองอีกชามหนึ่ง
เป็นดั้งเดิม ถ้างั้นมาดู
ได้ เรามาโซ้ยกันก่อน
ใช่ ต้มยำเนี่ย ต้มยำที่มันเป็นแห้งอ่ะ เขาจะมีต้มยำที่เป็นแห้งอ่ะเขาจะมีเครื่องปรุงอยู่ข้างล่างเลย
มันน้ำพริกเผาไหมใช่ป่ะ
ใช่ ก็คือกลิ่นนี่ไม่ใช่กลิ่นอะไรนะเป็นกลิ่นเครื่องเครื่อง
เป็นเครื่องต้มยำ
กลิ่นเครื่องจากมาม่าเลย จากไวๆเลย
อืม ไว
ถ้าเอาจริงๆอะเหมือนกินมาม่าอยู่บ้านนะ
อืม
แต่อันนี้เราเราเพิ่มอรรถรส
เพิ่มบรรยากาศ
ของความเป็นทะเลใช่เพิ่มบรรยากาศและเพิ่มความเป็นทะเลอีกอย่างหนึ่งอะราคาไม่แพงนะ
อืม
ราคาไม่แพง
ราคากินได้
ราคากินได้ห้าสิบบาทอะกินได้เพราะจริงๆแล้วปกติตอนเนี้ยมันก็สามห้าแล้วนะ
อือฮึ
ถูกไหมทั่วๆไปอะ สังเกตดูนะบนโต๊ะอะแต่ว่าเพื่อนๆมานะพยายามน้ำปลาอย่าใส่ต้องชิมก่อนนะ เพราะบางคนอะใส่น้ำปลามันจะเค็มจัดเกินไปเพราะว่าเครื่องปรุงของไวๆอะมันนำอยู่แล้วด้วยไง
ใช่มันมีโซเดียมเยอะอยู่แล้ว
อืม มันนำอยู่แล้วด้วย โอ้
อันนี้ของเขา เทน้ำใส่
ใช่ เห็นไหม อุ๊ย เดี๋ยวนะ
อะไรครับ
เพราะอันนี้นะมันน้ำดั้งเดิมใช่ไหม อันนี้กลิ่นไวๆนำขอทิชชู่หน่อยค่ะ
อืม
นะ อันนี้รู้สึกว่ากลิ่นไวๆอ่ะมันนำ
อืม
ต่างจากชามต้มยำอ่ะ
อ่าฮะ
ชามต้มยำเมื่อกี้กลิ่นทะเลนำ
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยกลิ่นไวๆนำ
ไข่ยังเป็นยางมะตูมเหมือนเดิม
อันนี้ดูเยอะมากเลยอ่ะมาดูตอนนี้เยอะๆกว่าทางสอง
เริ่มอิ่มแล้วสิ <laughs> เท่าเดิม
เหรอ
เออเท่าเดิมน่ะกุ้งสองตัวใช่ไหมแล้วก็ไก่แล้วก็หมึกเท่าเดิมเท่าเดิม
ใช่เนี่ยดูดิน้ำซุปเขา
อ่า
น้ำซุปเขากับ
น้ำนี่อันเดียวกันใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวชิมหน่อย
อืม อันนี้ก่อนอื่นก็ต้องคลุกเคล้าก่อนนะครับเพราะว่าเครื่องปรุงรู้สึกจะอยู่ข้างล่าง
ใช่
โอเค
อิ่มแล้วอิ่มมาก อิ่มแล้วอิ่มมาก ดูความอร่อยแล้วก็ความอิ่ม เดี๋ยวเราจะเช็คบิลนะคะร้านนี้เขาดีด้วยมีสแกน เนาะมีไหม
อือฮึ ไม่รู้เหมือนกัน
เออน้องคะ น้องมีสแกนไหม คะ โอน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  เขามีสแกนแล้วก็มีโอนด้วย
อ่า
เออ ทำไมเปิดเย็นจังอ่ะ
เปิดเร็วไม่มีคนน่ะ
เอาหมดเลยไม่มีคนเหรอส่วนมากรับส่วนมากตรงนี้จะรับนักศึกษา ใช่ไหมตอนที่มหาลัยเปิดนักศึกษาจะเยอะ เปิดนานยังคะเนี่ยร้านนี้
นานแล้วพี่หลายปีแล้ว
นาน เหรอ
แต่ก็อยู่หลังก่อนนู่นนะพี่อันนี้เพิ่งย้ายมาอยู่นี่
อ๋อ มีหน้าล่ะ
ไม่กี่ปีเลยนะ
เหรอ
ใช่
มีหน้าหรอพี่เห็น
ก็อยู่หลังใช่
อยู่ในเพจเดิมมันเหมือนอยู่ทางบางแสนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
สองร้อยเท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ
อร่อย อร่อยมาก
ค่ะ
อ๋อ เมื่อก่อนนั้นอยู่ตรงบางแสนอย่างมันก็ว่าแล้วทำไมหน้าทางหน้าคุ้นๆตรงแอเรียตรงนั้น โอเคป่ะอ๋อไม่นะ
ใส่หน่อยมะ
การกินเลย
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะค่ะสำหรับอ่าไวไวบางแสนนะคะทีนี้ก็เมื่อก่อนนี้เขาอยู่ตรงบางแสน
ร้อนหรอก อ่าแล้วเขาย้ายมาหาดวอน
แล้วเขาก็ย้ายมาตรงแถวหาดวอนตรงนี้นะคะ
ใช่
สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะคะ และเห็นความน่าอร่อยของร้านไวไวบางแสนตรงนี้นะคะ
มาอุดหนุนกัน
อ่ามาอุดหนุนกันเลย
เปิดสามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่งใช่ แล้วก็ตอนนี้ย้ายมาพิกัดตรงนี้ก็คือหาดวอนนภา หรือบางแสนล่างนะคะเพื่อนๆวิ่งมาเลยนะคะ
ใช่ครับ อ่า
ถ้าชอบอาหารรสเด็ดในประเทศไทยก็ฝากไวไวบางแสนไว้อีกที่หนึ่ง
ชอบ ชอบกินไวๆแวะมาเลย
ชอบกินไวๆใช่สำหรับวันนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับลาวาชาแนลด้วยนะคะ แล้วเอาไว้จะพาไปรีวิวกาแฟร้านอร่อยๆในย่านหาดวอนนภานี่เหมือนกัน
ครับแล้ว
สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
วันนี้บ๊ายบาย